พ่อใหญ่ข่อยก็กินป่นปลาเด้แต่ว่าเรากินกับขนมปัง ไปกินผักขมฝรั่งของดีมีประโยชน์ ของฟรีมีอยู่ข้างทางประเทศกรีซมีผักโขมฝรั่งนะคะ นอร์เวย์บ่ได้เก็บจ้ะมาอยู่ประเทศกรีซคราวเดียวเลยเก็บผัก อืม สวัสดีจ้า สวัสดีกับบรรยากาศกลางทงกลางนะ ยายจิ๋วอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจ้ะมาจากบ้าน น้องสาวคุณสามีเนาะไปเยี่ยมแม่เพิ่น มาจอดรถข้างทางจ้ะ อยากเบิ่งผักป่าพี่น้องจ้าอยากหาเก็บผักเพิ่นเป็นตามีผักจ้ะข่อยสิลงไปสำรวจก่อนว่ามันมีผักหยังให้ข่อยเก็บแหน่ ไปกันจ้ะพี่น้องจ้านี่ทางลงข่อยก็เห็นแล้วนี่ต้นผักอันนั้น ต้นผักขมฝรั่งแต่ว่ามันแก่แล้วออกดอกแล้วข่อยว่าแถวนี้มันต้องมีจ้ะ แต่ข่อยบ่ได้เอามีดมาบ่ได้เอาอุปกรณ์มา มื้อนี้บ่มีแดดจ้ะว่าสิรอให้แดดออกจะมาหาผักมันก็พอดีเป็นทางผ่าน โอ้ยนี่เด้ผักอันนี้ นี่ นี่ผักอันนี้นี่นี่โอ้ยเนาะ เดี๋ยวข่อยสิขึ้นชื่อให้ทีหลังเด้อข่อยจำชื่อมันบ่ได้จ้ะนี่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 เขาเจ้ากินอยู่นี่นี่ อยู่นอร์เวย์ข่อยก็เก็บกินจ้ะนี่ผักอันนี้ โอ้ยข่อยคือบ่ได้เอาอันนี้มาข่อยคือบ่ได้เอาบ่ได้เอาถุงมา คุณสามีจอดรถให้จ้ะ นี่ อิหยังก็เขาเอิ้นผักกัดผักกัดน้ำหมอหรือผักอิหยังก็ โอ้ยเก็บเอาก่อนเก็บเอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิไปบอกชื่อทีหลังจ้ะ อืมมึงเนี่ยกำลังแซ่บๆเลยดิกำลังอ่อนๆเลยนี่ ย่างเข้าไปได้เด้อจ้ะเป็นที่โล่งที่อันนี้ นี่อุ้ยเหมาะกับการมาหาเก็บผักป่าคักพี่น้องจ้า ฝนตกหัวแต่เช้า ฝนตกเช้าหมู่บ้านนี่จ้ะอู้ยผักฟันสิงโตก็มีจ้ะนี่ออกดอกแล้ว นี่ ยาสรรพคุณหลายเด้นี่ ไปจากข่อยสิหาย่างเบิ่งก่อนว่าข่อยสิได้ผักหยังนี่นี่ข่อยสิเอาผักอันนี้ไปกินกับอันแจ่ว อุ้ยผักฟันสิงโตก็มีจ้ะ เฮ็ดจั่งใดข่อยคือบ่ได้มีดมานี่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 มื้อใหม่ข่อยสิพามาเก็บผัก มื้อนี้ข่อยทางผ่านข่อยซื่อๆนี่นี่ ข่อยสิเอาจักหน่อยก่อน โอ้ยเสียดายเด้บ่ได้เอามีดมา เอาจักหน่อยก่อนจ้ะไปกินกับป่นมื้อแลงข่อยสิตำป่น ตำป่นอันนั้นเด้อจะแม่นมันแซ่บ อันปลาทูน่านั่นจ้ะปลาทูน่านั่น อู้สิอยากแก่แล้วจ้ะนี่ ผักฟันสิงโตอุ้ยหลายอยู่จ้ะหลายอยู่ ผักหน้าหนาวเพิ่น แถวนี้ผักฟันสิงโตนี่ออกเบิดปีละจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ข่อยบ่ได้มีดบ่ได้อันนี้มาข่อยมาแต่บ้านย่า ข่อยก็เลยมาแวะเบิ่ง มาแวะเบิ่งผักป่าจ้ะหลายอยู่หลายอยู่ หลายอยู่ เดี๋ยวมื้อใหม่สิพามาเก็บจ้ะมื้อนี้เอาเอาผักอันนี้ไปกินกับแจ่วก่อน เก็บผักกลับมาเข้าบ้านก็เข้าครัวต่อโลดจ้ะ เตรียมเฮ็ดอาหารแลงมื้อนี้ ต้มผักกินกับแจ่วพู้นแหล้ว แนวมันสิแซ่บเนาะพี่น้องจ๋า นี่ผัก วอเตอร์เครส นี่ หรือเขาเอิ้นว่าสลัดน้ำ นี่ละของดีมีประโยชน์จ้ะ ที่เก็บมามื้อนี้สดๆเลย สิมากินกับป่นแซ่บๆ แล้วก็ผักโขมฝรั่งจ้ะ เก็บมาแต่มื้อพู้น แล้วก็ได้ผักฟันสิงโตมาหน่อยหนึ่งจ้ะ อยากกินป่นปลาทูบ่มีปลาทูขายอยู่ต่างแดนก็ได้ปลาทูน่ากระป๋องนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้ขี้ร้ายเดะ ก็แซ่บคือกันจ้ะ วิธีการเฮ็ดก็ง่ายๆง่ายๆ เทลงผัดใส่กระทะ ปลาทูน่าในน้ำมันพืชเด้อจ้ะ บ่ได้เค็มๆ บ่ได้อั่น บ่ได้ในน้ำเกลือเด้อจ้ะ ในน้ำมันพืช แล้วก็อั่น คั่วหอม คั่วกระเทียม คั่วพริก แล้วก็มาตำตำให้มันแหลกๆ เสร็จแล้วก็เอาเครื่องที่เราตำแล้วนี่ล่ะจ้ะ ลงไปผัดนำกันใส่กับเนื้อปลาทูน่า ผัดหยอดน้ำมันหน่อยหนึ่งหอมๆ เครื่องปรุงก็บ่ได้ยากมากมายจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็บีบบักนาว จั่งซี้ก็เอิ้นว่าป่นปลาจ้ะ แล้วก็มาต้มผักโขมฝรั่งที่เราเก็บมามื้อนั้นล่ะจ้ะ ใส่ตู้เย็นถิ้มไว้ ไว้ถ้ากินมื้อใดอยากก็เอามาต้มกินกับแจ่ว ข้อยก็บ่ทันลองผัดอยู่จ้ะ มันผัดได้บ่ข้อยบ่รู้เนาะ มื้อใหม่ข้อยสิลองอยู่จ้ะ อยู่ไสก็อยากกินอาหารบ้านเราคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นพากินอาหารบ้านเพิ่นปานใดก็บ่แล้ว บ่แล้วกับข้าวบ้านเราจ้ะ ข้อยมันเป็นคนมักกินป่นกินแจ่วเนาะ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็ผักต้มนี่ล่ะจ้ะ ของเข้ากันกับป่นกับแจ่ว สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อแลงคือเก่า อยู่ในบ้านมื้อนี้เอาบรรยากาศในบ้านมาให้เบิ่งกัน เป็นหยังคือบ่ค่อยถ่ายในบ้านบัดติ ไฟจ้ะ ไฟบ่ติดเด้อจ้ะ ไฟบ่ติด เบิ่งข้อยสิให้เบิ่ง นี่ ไฟในห้องรับแขกข้อยนี่มันบ่ติดจ้ะ ทั้งสองหลอดบ่ติด แต่ว่าคุณสามีข้อยก็เอาไฟมาต่อเอาจ้ะ ต่อเอาจั่งซี้ล่ะ พอได้เห็นหุ่งมีอยู่หลอดเดียว แจ้งเจ้าของบ้านเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็บ่ทันว่าจั่งใดอยู่จ้ะ มามื้อนี้เมนูเด็ด เมนูเด็ดมาเบิ่งนำกัน <laughs> แจ่วอันนี้ผู้ใดบ่ทันเคยลองเนาะ สำหรับฉบับคนอยู่ต่างแดนที่หาปลาทูบ่ได้ ปลาทูน่ากระป๋องในน้ำมันพืชจ้ะ เทน้ำมันออกจักหน่อย ให้มันเหลือแต่เนื้อปลาน่ะ คั่วพริก คั่วกระเทียม คั่วหอม แล้วก็มาตำตำ แล้วก็เอาไปผัดใส่กัน ไปลงผัดในกระทะอีกทีหนึ่ง กับอันทูน่านี่จ้ะ ปรุงเครื่องน้ำปลากับอันบักนาวแค่นั้นจ้ะ อื เลิศแซ่บขอบอก มานี่สิพาลองจ้ะ เมนูเด็ด ผักโขมฝรั่ง คุณสามีก็กินนำกันเด้อจ้ะอยู่ข้างๆนี่บ่ได้ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งโอ้ข้อยก็ใส่มือโลด ผักโขมฝรั่งที่ข้อยไปเก็บมาจ้ะสิคือผักโขมเฮาวะข้อยมาต้มเบิ่งข้อยสิซิมก่อนอืมคือผักโขมบ้านเฮาเหรอจ้ะอืมแซ่บแซ่บนะ
Mm.
อืมเบิ่งให้เบิ่งพ่อใหญ่ข้อยเงอะเออเพิ่นว่า <laughs> พ่อใหญ่ข้อยก็กินป่นปลาเด้แต่ว่าเรากินกับขนมปัง <laughs> มื้อนี้ข้อยบ่มีผักเอ้อบ่มีข้าวมื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวก็เลยเอาขนมปังมากินกับ มามาพี่น้องจ๋าโอ้ยได้กินผักโขมฝรั่งของดีมีประโยชน์ ของฟรีมีอยู่ข้างทางประเทศกรีซมีผักโขมฝรั่งนะคะนอร์เวย์บ่ได้เก็บจ้ะมาอยู่ประเทศกรีซคราวเดียวเลยเก็บผัก อีกหน่อยหน้าร้อนมีหลายอย่างกว่านี้โปรดติดตามตอนต่อไปจ้ะอืมอืมแซ่บอันนี้ก็สิเป็นผักกาดน้ำผัก วอเตอร์เครส ผักกาดน้ำเนาะมันก็สิออกเผ็ดๆจักหน่อย กินสดก็ได้ส่วนมากเขาเจ้าก็สิมากินกับสลัด แต่ว่าข้อยเคยกินอยู่ด้วยจ้ะเนี่ยอันนี้อยู่ในอยู่นอร์เวย์มีอยู่ หอมห่วยๆคุยกินกับป่นเนาะเอามือนี่ล่ะอืมอืมมากินข้าวแซ่บๆนำกันอืมอืมแซ่บจ้ะกินเป็นสลัดแซ่บที่เผ็ดๆจังหน่อยสีฉุนๆจังหน่อยแต่โดยรวมแซ่บจ้ะของดีมีประโยชน์อืมเมนูอาหารง่ายๆสไตล์บ้านๆอีสานบ้านเฮาอยู่ไสข่อยก็คนบ้านนอกข่อยก็กินของบ้านนอกสิมีข้าวต้มกุ้งจักหน่อยนะจ๊ะเหลือจากมื้อเช้านี่เสียดายจังว่าข่อยบ่ได้หุงข้าวบ่ได้นึ่งข้าวอืม
Not bad. Mm.
พ่อใหญ่ข่อยนี่ๆๆๆแดนดีไลออนผักฟันสิงโตจ้ะเอ้าซิมบ่มันก็สิอยากแก่แหน่จักหน่อยข่อยบ่รู้ว่าฤดูกาลเพิ่นช่วงใดเนาะแต่ว่าอยู่นอร์เวย์น่ะมันหน้าซัมเมอร์อันนี้มันหน้าหนาวแล้วทางนี้ก็ยังมีอยู่จ้ะกินกับอันกินกับป่นเนาะอืมกับป่นคนกรีกเนาะเพิ่นสิกินจั่งซี้จ้ะเพิ่นสิเน้นเน้นใส่อั่นบักนาวจ้ะใส่บักเลมอนก็บ่เป็นหยังก็แซ่บมีรสชาติไปอีกแบบหนึ่งจ้ะนี่ก็บ่ได้ซื้อเด้ผักนี่กะหล่ำดอกนี่ก็บ่ได้ซื้อจ้ะมาจากสวนน้องเขยคุณสามีเขาไปเยี่ยมเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็เก็บผักใส่ถุงให้ผักอยู่สวนเพิ่นล่ะจ้ะ กินลงไปผัก ของดีมีประโยชน์ ของฟรีอีกต่างหากจ้ะ อืม อืม เสียที่บ่หุงเนาะพี่น้องเนาะ แสงบ่พอจ้ะ ผักวอเตอร์เครส ผักกาดน้ำจ้ะ หม่นลงไปคำใหญ่ๆ บ่มีแนวเบื่อจักอย่างดอกอยู่นี่ ข่อยอ่านเบิ่งก่อนเด้อข่อยจั่งไปเก็บผักก็ได้บ่แม่นว่าข่อยไปเก็บทั่วทิพย์ทั่วแดนข่อยก็เบิ่งอยู่เด้อจ้ะ อืม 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 ค่ะ เจริญอาหารแหละจ้ะพี่น้อง จักสิกินผักหยังเนี่ย ฟันสิงโตก็มีประโยชน์จ้ะ อืม บีบบักนาวใส่แซ่บ ใส่บักเลมอนลงไปแซ่บเลย อืม ผักฟันสิงโตกับขมคือกันล่ะจ้ะ เรากินป่นนำข่อยเด้อ ข่อยพากินป่นเราก็กินป่นจ้ะใครอยู่เรากินง่าย เอาจ้ะพี่น้องจ้าขอขอกินข้าวก่อนเนาะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ